สวัสดีค่ะ วันนี้ไก่จะพามาทำมะนาวดองน้ำผึ้งค่ะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆค่ะ เปลือกมะนาวไม่มีความขมเลยนะคะ ประโยชน์ของน้ำผึ้งมะนาวก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทั้งช่วยลดไขมัน ลดอาการกระหายน้ำนะคะ แล้วก็ยังสามารถแก้อาการเจ็บคอได้ด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกที่เราได้มะนาวมาแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปเลยค่ะ เราจะขัดเปลือกมะนาวด้วยเกลือค่ะ เกลือนี่จะช่วยให้เปลือกมะนาวไม่มีความขมนะคะ คือลดความขมของเปลือกมะนาวค่ะ เราก็ออกแรงขัดนิดนึงค่ะ ขั้นตอนนี้ ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ แล้วก็ขัดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ พอเราขัดเปลือกมะนาวเสร็จแบบนี้นะคะ เราก็นำมะนาวไปล้างออก สองถึงสาม น้ำค่ะ หลังจากที่เราล้างมะนาวเสร็จนะคะ ต่อไปเราก็จะหั่นมะนาวออกเป็นแว่นๆค่ะ ไม่ต้องหนามากนะคะ เราก็จะหั่นลงไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ พอหั่นมะนาวออกแบบนี้ก็ทำการแคะเม็ดค่ะ ใช้ปลายมีดแคะแบบนี้นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ พอได้มะนาวที่เป็นแว่นๆแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้เราแคะเม็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็นำใส่กระปุกเลยค่ะ พอเสร็จแบบนี้ก็ใส่น้ำผึ้งลงไปเลยค่ะ วันนี้ไก่ใช้น้ำผึ้งแบบนี้นะคะ น้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ใส่ลงไปให้ทั่วมะนาวเลยค่ะ หลังจากที่ใส่น้ำผึ้งจนท่วมมะนาวแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็นำมะนาวดองน้ำผึ้งของเราไปแช่ในตู้เย็นนะคะ เป็นเวลาห้าวันค่ะ ครบห้าวันค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ดองมะนาวในน้ำผึ้งครบห้าวันแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะ จะสังเกตว่าเปลือกมะนาวมีสีเหลืองๆแบบนี้ค่ะ ถ้าท่านใดที่ต้องการให้มะนาวสีเหลืองกว่านี้ก็ให้ดองหลายๆวันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการชงน้ำผึ้งมะนาวกันค่ะ การชงก็ไม่ยากนะคะ ก็เตรียมน้ำอุ่นใส่แก้วมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ อยู่ที่ปริมาณของน้ำอุ่นด้วยนะคะ ว่าเยอะแค่ไหนค่ะ ก็ใส่ไปแบบนี้ค่ะ จากนี้ก็ทำการคนค่ะ ดื่มตอนเช้าเป็นยาระบายนะคะ ตอนกลางวันก็แก้อาการกระหายน้ำได้ค่ะ หรือว่าถ้าเรามีอาการเจ็บคออย่างนี้ก็ดื่มได้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ